ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ให้กับคุณกลัฟคณาวุฒิคุณโอบนิธิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมเสียงกรี๊ดแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะต้องบอกว่าทุกครั้งที่พี่หนิงเนี่ยเป็นพิธีกรเลโก้จะต้องเจอทั้งสองท่าน อาจจะคนละสาขาแต่เราเจอกันเสมอเลยนะคะ แสดงว่าเป็นแฟนคลับเลโก้ตัวจริงนะคะ ทีเนี้ยก็คงต้องเรียนถามแล้วแหละว่า แล้ววันเนี้ยเรามางานเปิดตัวสาขาที่ ห้า ที่ได้รับการรับรองหรือว่า Certified Store แล้วรู้สึกยังไงอ่ะเริ่มที่น้องกลัฟก่อนค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าดีใจมากดีใจมากๆเลยครับดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเลโก้เลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมเปิดช็อปมาในหลายสาขาแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกๆคนให้การตอบรับแล้วก็มาร่วมงานให้การสนับสนุนดีมากเลยครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถือว่าใหญ่มากเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะน้องโอบล่ะคะ
ครับก็ดีใจมากที่เลโก้วันนี้ได้แบบว่ามีการขยับขยายสาขาที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่แบบว่าแฟนคลับของทุกคนนะมาให้ความแบบว่าต้อนรับกันอย่างแบบอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ฝากเลโก้สาขาใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้ด้วยนะครับผม
อ่าตะกี้เนี่ยตอนที่พี่หนิงพูดเนี่ยมีพูดถึงคำว่า Lego Boy ใช่ไหมคะ
ครับ
อยากให้ทั้งสองคนเนี่ย spoil ให้เราหน่อยกันว่าเอ๊ะจริง ๆ ความพิเศษของกิจกรรมในครั้งเนี้ย Lego Boy เนี่ยเขาจะมาส่งมอบอะไรดีๆ ให้กับแฟนคลับที่มาเยี่ยมชมร้านกันหรออืม
ครับผม จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมี activity เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ช็อปข้างบนนะครับผมก็แล้วข้างบนเนี่ยจะมีโปรโมชั่นดีๆมีโปรโมชั่นพิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ครับผมสามารถขึ้นไปเลือกใช้ได้
อันดีๆ นี่แหละตะกี้เนี่ยคุณ
เหมือนพี่โอบครับผมคือเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะครับจะมีขึ้นไปทำกิจกรรม activity ข้างบนด้วยก็อย่าเพิ่งกลับกันใครที่อยากเจอพวกเราสองคนแล้วก็อยากไปเลือกดูเลโก้นะครับผมก็สามารถไปเจอกันที่ช็อปข้างบนได้ครับผม
อ่ะแต่ว่าตะเกียตรงหน้าจอใน Lego Boy เนี่ยมีห้าคนตรงเนี้ยทำไมมีกันอยู่สองคนตอนนี้ล่ะ
ครับ เออจริงๆแล้วอีกสามท่านเขา standby รออยู่ครับผมใช่ใช่ครับ
โอ้
เราสองคนเป็น reception ครับ
ครับผมใช่ครับ
<laughs> มาเป็น